เราอยู่กันที่ 16 แล้วครับ เราเกินครึ่งมาแล้วครับ โอ้โห นะ วันนี้ครับมันจะ ถ้าคุณอยู่มาครึ่งทางแล้วนะ วันนี้มันจะเป็นเหมือนวันพักนะครับ ผมจะให้ดูบทความซึ่งมันไม่ได้ยาวมาก แล้วเนี่ยศัพท์หลาย ๆ ตัวมันจะเป็นศัพท์ที่คุณเคยรู้อยู่แล้ว วันนี้ผมลองนับดูนะ ศัพท์ที่เป็นศัพท์ใหม่จริง ๆ มีอยู่ 10 คำเอง มีอยู่ 10 คำแค่นั้น แต่มันคือศัพท์หลาย ๆ ตัวที่คุณเคยรู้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 มาแล้ว 15 ตอน 15 วัน 2 สัปดาห์กว่า ๆ เนี่ย ลองมาดูซิว่าจำได้ไหม ถ้าใครพอคลับคล้ายคลับคาจำได้เนี่ย คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันแปลออกง่ายขึ้นนะอ่านปุ๊บมันแปลออกเลยอะนะครับนะแต่ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็ค่อยๆ ทบทวน แล้วมันจะจำได้เองนะครับอ่ะลองมาดูนะ What is stated about cover and way fee ซึ่งถ้าเป็นชื่อตัวใหญ่อย่างนี้มันคืออะไรครับ มันคือชื่อเฉพาะไม่ต้องไปแปลนะ cover แปลว่าอะไร way fee คืออะไรว่าทางฟรีเหรอ ภาษีทางค่าผ่านทาง มันเป็นชื่อเฉพาะคนนะครับมึงจะช่างมันนะครับไม่ต้องไปแปลนะอะไรที่ถาม state เนี่ยมันก็คือถามว่าไอ้ข้อความข้างบนเนี่ยกล่าวถึงอะไรนะครับ อันนี้ก็คือศัพท์เดิมที่เคยแปลให้นะ ซึ่งมันก็จะซ้ำอีกแล้วนะครับ They have been in operation for more than 40 years นะครับ operation คืออะไรนี่ก็ศัพท์เดิมอีกแล้ว ปฏิบัติการถูกไหม operate ข้อสอบ operate กพ operation ก็แปลว่าปฏิบัติการนะครับ have been in นะก็คือมันเปิด have ก็คือในปัจจุบันถูกไหม been คือในอดีตก็คือเปิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะก็คือเปิดมันนะมันเปิดนานมาแล้วนะครับ มันเปิดนานมาแล้วมากกว่า 40 ปีนะก็คือเปิดกิจการเนี้ย operation ก็คือกิจการเนี้ยเหมือนกับเปิดถ้าเป็นร้านขายของก็เปิดขายของอ่ะให้บริการอ่ะนะปฏิบัติการถ้าแปลตรงตัวนี่หมายถึงว่าร้านนี้มันเปิดให้บริการมาแล้วเนี่ยนะครับมากกว่า 40 ปีนะฮะ they charge นะ charge ก็เหมือนชาร์จมือถือ และอีกคำหนึ่งนะครับ อันนี้เราใช้ทับศัพท์แล้ว อย่ามาบอกว่านี่คือศัพท์ยากชาร์จคืออะไรครับชาร์จก็คือเรียกเก็บเงินน่ะเออร้านนี้แม่งมีค่า service charge เยอะว่ะโอ้โหกูโดนชาร์จเต็มเอารถไปล้างมาแม่งชาร์จกูเป็นพันเลยว่ะชาร์จก็คือเหมือนกับให้บริการแล้วก็เรียกเก็บเงินอย่างเงี้ยเราจะใช้ทับศัพท์ไปแล้ว ไม่ใช่ศัพท์ยากเลย คือศัพท์ที่เจอในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆ ถ้าคุณออกจากบ้าน แต่ถ้าคุณอยู่แต่ในบ้านคุณก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับ บางคนเนี่ยไม่เก่งอังกฤษไม่ใช่เพราะว่าไม่อ่านหนังสือนะ กูไม่เคยใช้ชีวิตเลยนะฮะไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาพูดกันว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าชาร์จเนี่ยเป็นทับศัพท์ไปแล้วในเมืองไทย ไม่มีใครเขาใช้คำว่าค่าบริการเพิ่มอะไรอ่ะเขาก็เรียก service charge ไปเลยนะครับอ๋อ client client เคยบอกไปแล้วมันคือ customer ก็คือลูกค้านั่นเอง client นะ ลูกค้านั่นเองนะครับ client the same hourly rate rate ก็คืออัตรานะอัตรา ราย hourly ก็คือ hour ทุยอยากจะตบปากตัวเอง3ที นะครับคนไทยชอบไปออกเสียง how จริงๆมันต้อง hour นะตัว h ที่อยู่หน้าสลัด h อยู่หน้าสลัดเราจะไม่ออกเสียงนะเราจะออกเสียง hourly hourly นะครับไม่ใช่ hourly แต่บางทีผมก็ติดสำเนียงไทยเด็กวัดนะฮะ คือ เหมือนกับคิดค่าบริการเนี่ยลูกค้าทุกคนนะในราคาอัตรารายชั่วโมงเท่ากัน นะครับสมมติร้านนวดอย่างเงี้ยนะครับนวดชั่วโมงละ250 บาท ลูกค้าแต่ละคนก็เสียอัตราเดียวกันอย่างเงี้ย they serve ไอ้นี่เห็นไหมศัพท์ซ้ำอีกแล้ว they serve นะเขาพวกเขาเนี่ย บริการนะ both and อีกแล้วนี่ก็ศัพท์ซ้ำอีกแล้ว both and เนี่ยฮะก็คือบริการทั้ง private ชุด private ชุด private ก็คือชุดอะไรครับชุดส่วนตัว private jet private car นะครับอย่างดาราหลายคนมี private jet เนี่ยมีเครื่องบินส่วนตัวนะ ก็คือเป็นการส่วนตัวนะให้บริการเป็นรายบุคคลหรือรายตัว and organization organization ก็ศัพท์ซ้ำแล้วคำนี้ออกกพคำนี้ออกกพ ออกมาแล้วนะครับ นะ ศัพท์ซ้ำแล้วก็แปลว่าองค์กรก็คือให้บริการรายบุคคลแล้วก็ให้บริการทั้งองค์กร นะครับต่อมา they charge a small fee fee ในที่นี้ไม่ใช่ฟรีอย่างนี้นะไม่ใช่ฟรีอย่างนี้นะฟรีอย่างนี้ก็แปลว่าของฟรีแต่ถ้าฟรีแบบนี้แปลว่าค่าบริการนะครับคล้ายๆคำว่า tax อะแต่ tax มันจะเป็นภาษีนะครับแต่ถ้าฟรีอย่างนี้คือเหมือนแบบค่าอัตราค่าบริการนะคือเขาเก็บตังค่าบริการนิดเดียว for an initial initial อันนี้ก็ศัพท์เก่าแล้วนะครับจำได้ไหมมันก็คือ first นั่นเองแต่ถ้า first เนี่ยมันดูแบบ มันดูเด็กไปอ่ะมันเสียศักดิ์ศรีกอพอนะครับ first ก็แปลว่าครั้งแรก initial ครั้งแรกหรือ original original นะ original ก็แต่ดั้งแต่เดิมแต่เริ่มต้นนะครับหรือ former เอ้ย former ไม่ใช่ former แต่ก่อนไม่น่าจะเนี่ยใช้ประมาณนี้ครับ นะครั้งแรกนั่นเอง initial นะฮะครั้งแรก consultation เฮ้ยมึงทำงานอะไรวะทำงานเป็น consult ปัจจุบันมนุษย์ประเทศไทยนะถ้าใครไม่รู้ว่าคำว่า consult เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งอังกฤษนะแต่คุณไม่เคยโผล่หัวออกจากบ้านไปคุยกับคนอื่นเลยไม่เคยดูหนังไม่เคยดูละครไม่เคยดูทีวีเลยเพราะคนไทยเราใช้คำนี้เป็นทับศัพท์แล้ว ไม่มีใครบอกแล้วว่าเฮ้ยเราเป็นที่ปรึกษาบริษัท เราเป็น consult บริษัทเนี่ยไม่มีใครใช้คำนี้แปลเป็นไทยแล้วเราใช้ทับศัพท์แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้คุณโคตรเชยครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งหนูไม่เก่งอังกฤษไม่เกี่ยวคนไม่เก่งอังกฤษไม่เคยเรียนโรงเรียน ถ้าเคยคุยกับคนอื่นมาบ้างก็จะรู้ครับว่า consult แปลว่าคือคุณต้องออกไปใช้ชีวิตบ้างดูหนังบ้างนะครับ consultation ก็คือการให้คำปรึกษา นะนั่นคืออะไรคือ ไอค่าบริการเนี้ยจะเก็บนิดๆหน่อยๆเก็บไม่เยอะนะสำหรับครั้งแรกของการให้คำปรึกษานะก็คือแสดงว่ามันน่าจะเป็นบริษัทที่ปรึกษาแหละ อ่ะเรามาดูกันอะไรนะครับ providing providing ก็คือให้นะฮะให้ก็คือ give เนี่ยง่ายจะตาย นะแต่ว่าเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาก็จะ give มันง่ายเกินไงมันเด็กไปอ่ะเขาก็จะออกให้มันแบบดูยากนิดนึงกับ providing นะครับ providing อ้าวไอ้นี่ก็คำเก่าแล้วศัพท์ซ้ำแล้ว reliable reliable ก็คือนะฮะ reasonable นะฮะก็คืออย่างสมเหตุสมผลอย่างมีเหตุมีผลนะครับให้อะไรฮะให้ tax advice นะ advice advice ก็จะเหมือนคำเดิมอย่างเงี้ย ad อย่างเงี้ย เป็น s advice เหมือนกัน อันนี้ก็ advice แต่เสียงนี่เป็น advice อันนี้เป็น advice นะเสียงไม่เหมือนกันในเชิงสำเนียง แต่ว่าถ้าจะอ่านสำเนียงไทยก็อ่านเหมือนกันแหละนะครับ อันนี้มันเป็นคำนาม ถ้าเป็นตัวนี้นะเป็นคำนาม แต่ถ้าตัวข้างบนเนี่ยมันเป็น verb นะครับ มันแปลว่าให้คำปรึกษา แต่ถ้า advice นะมันคือให้กะคำแปลว่าคำปรึกษา แปลว่าคำปรึกษา แต่ถ้า advice นะฮะอันนี้แปลว่าให้คำปรึกษานะแต่ถ้าตัวล่างเนี่ยคือคำปรึกษานะครับ tax ก็คือเรื่องของภาษีนะครับ reliable นะ reliable เป็น adjective อะไรที่เป็น able able อันนี้ออกข้อสอบเรื่อง grammar ด้วยนะ หลังๆมันชอบออก part of speech จะขยายคำนามนะครับ ก็คือให้คำปรึกษาด้านภาษีอย่างสมเหตุสมผล มาลองแปลอย่างนี้ and accounting service นะฮะ accounting ทุกคนน่าจะแปลออกแปลว่าอะไรครับ เขาเฉยๆ เขาเฉยๆ แปลว่าใครที่ไม่ใช่เราเขา <laughs> แต่ถ้าเป็นแฟนกันเรียกเขาก็หมายถึงเราเรียกตัวเองหมายถึงเขาอีห่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเขามันแปลว่านับเขาดาวอ่ะเวลาปีใหม่อ่ะเขาดาวอ่ะก็คือการนับถอยหลัง ดาวแปลว่าถอยหลังไง ถูกไหม account อาชีพอะไรที่มันต้องก้มหน้าก้มตานับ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 บัญชี นักบัญชี accountant นะ accountant นะครับถ้า accounting ก็คือการบัญชี บริการด้านการบัญชี แสดงว่าไอ้ cover and waive fee เนี่ยมันคือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับภาษีและบัญชีนะครับ for 48 years นะ for พอเห็น for นะครับ นะเห็น for เนี่ยมันก็จะต้องเข้าใจคู่กับคำว่า since นะครับ เห็นคำว่า for ก็ต้องเข้าใจคู่กับคำว่า since นะฮะแตกต่างกันคือ since มันจะเริ่มต้นที่หมุดเหมือนกับเป็นจุดเวลา นะครับ since 1985 อย่างเงี้ยร้านที่เวลามันเปิดเนี่ยร้านอาหารเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 1985 เราจะใช้คำว่า since แต่ถ้า for เนี่ยมันจะเหมือนกับต้องบอกเป็นช่วงเวลาครับเนี่ยมันจะต้องมีช่วงสิ้นสุดเนี่ยช่วงเนี้ยเปิดมา 80 ปีแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราจะใช้คำว่า for ในที่นี้ถ้าเขาใช้คำว่า since นะฮะเขาต้องบอกเป็น since แล้วก็เป็นปีพศ 191806 อะไรก็ว่าไป แต่ว่าถ้าเขาใช้คำว่า for เขาต้องบอกเป็น period ของเวลานะครับเป็นช่วงเวลาก็คือ 40 อะไรวะ3 38 ปี นะครับ member สมาชิก of our firm firm ก็คือเหมือนกับคำว่า company นั่นเอง นะก็คือบริษัทนะครับ firm ในที่นี้มันแปลว่าแข็งแรงก็ได้ร่างกายถ้าคุณแข็งแรงอ่ะมันก็เหมือนกับบริษัทอ่ะ <laughs> มันก็เหมือนบริษัทที่ทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมกันทำงานอย่างแข็งขันนะครับจะใช้คำว่า company หรือ firm ก็ได้นะ specialize นะ specialize คือมีความพิเศษในแต่ละด้าน นั่นก็คือเก่งนั่นเอง มีความเชี่ยวชาญนั่นเอง specialize นะครับก็อาจจะ ใช้คำนี้แทนได้ professional professional มันจะแปลว่าในเชิงเป็นมืออาชีพ นะ professional นะเป็นมืออาชีพนะครับ หรือเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญสูงก็ skill แปลว่าความเชี่ยวชาญถูกไหมเติม ful เข้าไปก็คือเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญสูงนะครับ หรือคำนี้มันจะเป็นในเชิง อัจฉริยะฉลาดอะ tactful นะครับ tactful เป็นคนแบบพูดถ้าปกติถ้าคำว่า tact เนี่ยมันจะหมายถึงพวกคนที่พูดจาฉลาด ถ้า tactful คือเป็นคนที่แบบ เหมือนกับคุณเคยเจอไอ้พวกคนสมอง bright ไหมเออคนลองนึกถึงนักการเมืองอะนักการเมืองบางคนสมองทึบ แต่นักการเมืองบางคนพูดอะไรไม่กี่คำโอ้โหทำไมมันรู้สึกว่าแม่งมีสาระขนาดนี้วะนั่นแหละแบบนี้เขาเรียกว่า tactful นะครับ นะหรืองานที่มันเป็นงานฝีมือครับอ่ะคุณเคยกินเบียร์ craft ไหม เบียร์ craft เนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือแปลว่าเบียร์ที่ทำมือ งานฝีมือก็คือ handcraft นะครับ เวลาคุณไปเดินตาม ไอ้พวกถนนคนเดินตอนกลางคืนน่ะเวลาเขาเขียน handcraft อ่ะคือของที่ทำมืองานฝีมือ เพราะฉะนั้น crafty ก็คือมีฝีมือเออมีฝีมือ ใช้แทนกันได้หมดนะ อย่างที่บอกทุกคำเนี่ยมันโยงเข้ากับชีวิตประจำวันของคุณได้หมดนะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่แค่อยู่แค่ตำราหรือข้อสอบอย่างเดียว คุณต้องออกไปใช้ชีวิตสังเกตสิ่งรอบตัวนะครับ คนไทยเริ่มใช้คำพวกนี้แทนภาษาไทยกันแล้วนะครับ คุณไม่รู้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียชาติเกิดที่เกิดมาเป็นคนไทย <laughs> นะครับ เพราะคนไทยแม่งยังไม่ใช้เลย ไม่ใช้ภาษาไทยเลยใช้ภาษาอังกฤษแทนแล้วอ่ะคุณต้องอัปเดตตัวเองให้ทันสังคม ถูกไหม สมาชิกนะฮะของบริษัทจะ น่าจะหมายถึงพวกบรรดาที่ปรึกษาต่างๆของบริษัทเนี่ยจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญนะครับในการให้บริการเป็นคนเก่งในการให้บริการ แล้วดูตรงนี้มันจะเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อนะ individual individual ก็ความหมายเหมือนกับ personal ครับรายบุคคล นะ person ก็คือรายบุคคลไง personal ก็คือรายบุคคลนะครับหรือว่า private private ไอ้ private jet ที่บอกเมื่อกี้นะ private ที่เป็นที่มาของชุด private นะครับก็คืออยากใส่อะไรก็ใส่เรื่องของมึงนะครับไม่ต้องให้โรงเรียนมาบังคับใส่อย่างเงี้ยนะครับชุด private นะครับ family นะก็คือให้บริการรายบุคคล หรือเป็นกลุ่มครอบครัว small business ธุรกิจขนาดเล็ก corporation corporation เนี่ยมันเขียนอีกแบบก็ได้นะครับ corporation นะแต่ว่าเข้าใจว่าเวลาอเมริกาเขียนมันจะชอบขี้เกียจเขียนเยอะอ่ะมันก็จะเขียนเนี้ย corporation ก็คือพวกบรรษัทร่วมค้าคล้ายๆ TPI กับ PL อ่ะ TPI กับโพลีนมารวมตัวกันก็เป็น TPI โพลีนนะครับเนี่ย แล้วมันมีตัวนี้นะ reduce reduce แปลว่าลดนะครับ reduce แปลว่าลด เออ ถ้า reuse อะ reuse คือใช้ซ้ำใช้ซ้ำ recycle เอามาใช้ใหม่เหมือนลดขยะ reduce คือลดขยะนะครับ ลดปริมาณการใช้ขยะไอ้นี่ reduce อะไร reduce rate นะลดอัตรา น่าจะอัตราค่าบริการเราจะลดให้นะครับ proudly proud เฉยๆ แปลว่า ภูมิใจ proudly ก็คืออย่างเต็มใจอย่างภูมิใจนะครับ ความหมายจะเหมือนกับคำว่าอันนี้ครับ มันรู้สึกจะเป็นชื่อรถยี่ห้อหนึ่งมั้งโตโยต้าหรืออะไร นะ pride นะ ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าความภูมิใจเหมือนกันนะครับ คือเรามีความภาคภูมิใจที่จะเสนอ offer แปลว่าเสนอนะฮะ to non-profit นะครับ non-profit profit profit ก็ศัพท์ซ้ำแล้วอ่ะ profit ก็คือเหมือน benefit แต่ว่า profit มันจะเป็นในเชิงผลกำไร ตอนที่แล้วเราพูดแล้ว advantage benefit นะครับ usefulness นะแล้วมีอะไรอีกวะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะมีอะไรอีก utility เออคอนโดต้องมี utility ที่ดี มีอรรถประโยชน์ที่ดีนะครับ organization อันนี้ครับNon profit organization ก็คืออะไรพวกองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร พวกมูลนิธิอะไรพวกนี้นะครับ พวก non profit organization นะพวกมูลนิธิกองทุนเพื่อการกุศลนะคือเขาอะยินดี proudly ในที่นี้ไม่เชิงว่าภูมิใจแปลว่ายินดีเออยินดี ยินดีที่จะเสนอนะครับลดราคาให้สำหรับองค์กรการกุศลนะครับ ก็เหมือนกับ เวลาผมบรรยายอย่างเงี้ยถ้าเอกชนเชิญผมบรรยายผมก็มี rate หนึ่งแต่ถ้าพวกมหาวิทยาลัยของรัฐเหมือนเขาจัดเพื่อการกุศลน่ะนะครับผมก็บอกว่าก็ลดราคาลดราคาก็คือ คุณ ปกติคุณตามระเบียบของมหาลัย จ่ายค่าวิทยากรเท่าไหร่ก็ให้ผมเท่านั้นอ่ะไม่ต้องมาเพิ่มสัดส่วนอะไรให้ผมเพราะถือว่าผมช่วยบริการสังคมนะบริการให้มหาวิทยาลัยของรัฐมหาวิทยาลัยที่มีงบน้อยนะครับก็เอาตามเท่าที่คุณมีงบเท่าที่งบประมาณมีไม่ต้องมาเพิ่มอะไรให้ผมอย่างเงี้ยก็คือเป็น reduce rate proudly offer นะครับคือเป็นข้อเสนอลดไอ้นั่นให้ลดอัตราค่าจ้างนะครับ นะเพราะฉะนั้นอ่านทั้งหมดแล้วนะครับ เนื้อหาข้างบนเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับบอกว่าเขาเปิดมา 40 ปีไหมไม่ใช่เขาเปิดมา 38 ปี นะไม่ใช่ นะ จะคิดค่าบริการ ลูกค้า ด้วย rate เดียวกันไหมต่อชั่วโมงก็ไม่มีตรงไหนบอก ไม่รู้มันเอามาจากไหน They serve both private and organization นะครับ ก็คือให้บริการทั้ง private นี่ไง private มันคือ individual ความหมายเดียวกันนะ แล้วก็ organization ก็คือเนี่ย corporation มันก็เป็นประเภทหนึ่งของ organization ขององค์กรเป็นรูปองค์กรประเภทหนึ่ง รวมถึง non-profit organization ก็เป็นองค์กรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ small business ก็เป็นองค์กรอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช่นะครับเขาให้บริการหมดทั้งรายบุคคลทั้งรายองค์กร They charge a small fee for initial ไม่มีตรงไหนเขียนไว้ว่าจะเก็บค่าบริการครั้งแรกถูกๆนะครับ วันนี้ได้ศัพท์ไป 10 ตัว ถ้าดูจนจบนะครับ คุณจะได้ศัพท์ไปแล้ว 611 คำตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 16 นะฮะ จะได้ศัพท์ไปแล้ว 611 คำนะครับ ซึ่งคุณคิดดูนะ ถ้าคุณดูจนจบนะครับ จนจบ 30 วัน 30 ตอนเนี่ย รวมๆกันแล้วประมาณเกือบเกือบ15 ชั่วโมงนะครับ คุณจะได้ศัพท์เนี่ยผมว่าทะลุพัน น่าจะทะลุพันแล้วนะครับ และสังเกตสำหรับวันนี้นะ เราแทบไม่ต้องแปลอะไรมากมาย เพราะศัพท์มันจะเริ่มซ้ำไปซ้ำมานะครับ แล้วคุณก็จะเริ่มแปลออกได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่อย่างที่บอกช้าหรือเร็วมันอยู่ที่บุญเก่าแต่ละคน ถ้าบางคนก็สะสมบุญมาพอสมควร มันมาเพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อยมันก็ได้แล้ว แต่ถ้าบางคนบุญแทบไม่มีเลย คือทิ้งภาษาอังกฤษมานานมาก ตอนเรียนกับกูก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรหรอกนะครับ คือมันเหมือนบุญแทบไม่มีเลยอะฆ่าสัตว์ฆ่าคน มาโดยตลอดนะครับ พอใกล้ๆจะตายอยากขึ้นสวรรค์อย่างเงี้ยก็ต้องทำบุญให้มันหนักกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะ เพราะคุณไม่ได้สะสมบุญมาเลยนะครับ แต่นะภาษาอังกฤษมันไม่ได้โหดร้ายขนาดว่าแบบโอ้โหอ่านเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้นเลยหรอกนะครับ คืออ่านมันซ้ำๆอ่ะนะครับ ที่ผ่านมาคุณไม่ดีขึ้นเลย เพราะคุณเตรียมตัวไม่ถูกวิธีมันไม่ใช่วิธีนี้ แต่ถ้าคุณเตรียมตัวด้วยวิธีนี้ดูซ้ำๆนะครับ ดูซ้ำๆจับคำศัพท์ซ้ำๆแปลซ้ำๆมันจะเก่งขึ้น เพราะ ครูภาษาอังกฤษทุกคนก็ทำแบบนี้ ตอนเด็กผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกพ่อเนี่ยลงทุนเอาเงินเดือนที่น้อยนิดของพ่อเนี่ยพ่อเป็นคุณครูแม่เป็นคุณครูเงินเดือนไม่ได้เยอะอะไร ถึงอันนะอาจจะกู้เงินด้วยซ้ำเนาะแต่เขาก็ไม่บอกผม จ้างคุณครูมาสอนที่บ้าน แล้วเขาก็สอนผมอย่างเงี้ย จี้ทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ย นะแต่เขาไม่ได้แตกคำศัพท์ให้แบบที่ผมทำให้คุณนะ อันนี้ผมไปเรียนเพิ่มมาวิธีแตกคำศัพท์ เรียนมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นผมยืนยันด้วยประสบการณ์ความโง่อังกฤษของผมเองว่ามัน work แน่นอน คุณแปลข้อสอบออกแน่นอน คุณตอบข้อสอบได้แน่นอนนะครับ ขอให้ใจเย็นๆให้เวลากับตัวเองนะครับ ถือซะว่าเป็นการไถ่บาปนะฮะตอนเด็กเนี่ยควรจะขยันเรียนไม่เสือกขยันเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนโตเนี่ยแหละเราก็ต้องมาไถ่บาปนะ นั่งรถไปทำงานดู นั่งรถกลับจากที่ทำงานดูก่อนนอนดู ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ครับ 30 วันมันดีขึ้นแน่นอน ถ้าจะบอกให้ชัวร์เลยคือ3เดือนดูซ้ำๆ3เดือนเนี่ยมันดีขึ้นชัวร์แน่นอนนะครับ ไม่มีใคร แก่เกินหรือว่าโง่เกิน ด้อยเกินไม่มีทุกคนพัฒนาได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้ ถ้าคุณเอาจริงและมีวินัย และทำมันอย่างสม่ำเสมอนะครับ เจอกันตอนต่อไป